นิทานชาดกเรื่อง พญาช้างสีลวะ ในสมัยหนึ่ง พระพุทธเจ้าประทับอยู่วัดเวฬุวัน เมืองราชคฤห์ ทรงปรารภถึงพระเทวทัต ผู้ไม่รู้คุณคน ได้ตรัสอดีตนิทานมาสาธกะว่า กระครั้งหนึ่งนานมาแล้ว พระโพธิสัตว์เกิดเป็นพญาช้างขาวเผือกเชือกหนึ่ง ชื่อสีลวนาคราช เป็นสัตว์ที่มีศีลาจารวัตรงดงาม เที่ยวหากินอยู่ที่ป่าหิมวันตะ วันหนึ่งมีนายพราน ชาวเมืองพาราณสีผู้หนึ่ง ได้พลัดหลงเข้าไปในป่า ด้วยความกลัวตายจึงนั่งร้องไห้
หลงป่าอีกแล้วเรา อุตส่าห์เรียนจบลูกเสือเก้าวิชา หลงป่าได้ไงเนี่ย
พญาช้างได้ยินเสียงคนร้องไห้ จึงเดินเข้าไปหาตามเสียงร้องนั้น เมื่อพบแล้วจึงได้นำนายพรานขึ้นขี่คอไปยังที่อยู่ของตน แล้วนำผลไม้มาให้นายพรานรับประทาน เมื่อนายพรานทานอิ่มหนำสำราญแล้ว พญาช้างจึงนำนายพรานไปส่งยังปากทางเข้าป่า ในขณะที่นายพรานอยู่บนหลังช้าง นายพรานคิดวางแผนชั่วร้าย หมายจะเอางาช้างอันสวยงามของพญาช้าง พอถึงปากทางเข้าป่า พญาช้างบอกกับนายพรานว่า อย่าได้บอกเรื่องนี้แก่ใครนะ พอนายพรานเดินออกจากปากทางเข้าป่าแล้ว ก็รีบไปหาช่างสลักงาช้างทันที และได้สอบถามถึงเรื่องราคางาช้าง ช่างสลักงาก็บอกว่า งาช้างที่ยังมีชีวิตอยู่ จะมีราคาแพงกว่างาช้างที่ตายแล้ว ในวันรุ่งขึ้น นายพรานจึงรีบเข้าป่าหิมวันตะ พร้อมติดเลื่อยไปหนึ่งปื้น เพื่อไปยังที่อยู่ของพญาช้าง เมื่อนายพรานพบพญาช้างแล้ว นายพรานจึงร้องของาจากพญาช้างทันที
ท่านพญาช้าง ข้าขอตรงส่วนปลายงาของท่านได้ไหม ข้าจะนำงาของท่านไปขาย ข้าจะได้มีเงินเลี้ยงชีพ
พญาช้างฟังนายพรานขอร้องและรู้สึกเห็นใจ ก็เลยมอบส่วนของปลายงาทั้งคู่ ให้นายพรานไปตามความประสงค์ จากนั้นนายพรานก็จัดการเลื่อยปลายงาทั้งคู่ แล้วรีบกลับไปหาช่างสลักงาทันที
ช่าง ผมได้งาช้างมาแล้วครับ
ช่างสลักงาก็รับงาช้างจากนายพรานไว้ แล้วให้เงินนายพรานไปจำนวนหนึ่ง จากนั้นนายพรานก็นำเงินไปใช้อย่างสุรุ่ยสุร่าย ผ่านไปหนึ่งอาทิตย์เงินก็หมด พอหมดเงินเขาก็นึกถึงพญาช้างทันที จากนั้นนายพรานก็รีบเดินทางไปของากับพญาช้างอีกเป็นครั้งที่สอง เขาได้อ้อนวอนของาช้าง จนพญาช้างเห็นใจจึงมอบส่วนกลางของงาให้นายพราน นายพรานก็จัดการเลื่อยตรงส่วนกลางของงาทันที จนตอนนี้พญาช้างเหลือแต่โคนงาเท่านั้น จากนั้นนายพรานก็นำงาช้างไปขาย แล้วก็ใช้เงินจนหมดอีก พอเงินหมดก็รีบไปหาพญาช้างอีกครั้ง เพื่อของาช้างส่วนที่เหลือ แต่ส่วนที่เหลือสั้นมาก เพราะเหลือแค่โคนงาแล้ว ทันใดนั้นเองนายพรานก็กระโดดขึ้นไปเหยียบกระทืบโคนงาพญาช้างหักทันที สร้างความเจ็บปวดเวทนาแก่พญาช้างเป็นอย่างมาก พอนายพรานเดินจากพญาช้างไปเท่านั้น แผ่นดินก็แยกออก และสูบตัวนายพรานจมธรณีตายตรงนั้น นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ผู้อกตัญญูไม่รู้คุณ แม้ฟ้าดินก็ลงโทษ